เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยนับจะหนีไอ้เหี้ยโอ้จ่อยเหี้ย
มาเด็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 ซุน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 
อุ้ย
ซุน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 ไอสัตว์ซุนอุ้ยกระสุนแม่งไวจังวะ ซุนไอสัตว์ซุนเฮ้ย อ่ะโดนกูหลอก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 มาดิ
เย็นโลกเลยไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิ
กูแตกไอ้เย็ดแม่โอ้โหไอ้เหี้ย
ฟังนะกูบอกไปแล้วว่าถ้ายี่สิบเมตรโดนหัวคือมึงตายร้อย
มามามากูจัดสนอนมึงเองมาไอเด็กเหี้ย
ยกสิบ
มึงค่อยไปดิอย่าเพิ่งบอกเลย เซิร์ฟไหนนะ
อะไรพี่ก็เล่นพี่ก็เคลียร์มันดี
ไม่มึงเอาลงมาดิเอายังพอพูดบอกกดพร้อมกัน
อะไรมันเต็มทุกเซิร์ฟ
ไม่มันไม่เต็มไอ้ที่นี่ไม่ได้เล่นไอ้ที่นี่ไม่ได้เล่นผมบอกให้ไอ้เหี้ยเปียงไม่ได้เล่นนะแต่หมอ
เอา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 ดูผิดดูผิดโทษโทษโทษใจเย็นดิลองใจเห็นเอางี้มาเซิร์ฟสิบมาเซิร์ฟที่สามมาเซิร์ฟที่สาม เซิร์ฟที่สาม
มามา มามาแล้วเข้าแล้ว ไทยที่นี่โกหกคนดูนะ
โกหกอะไร
ไหนอะมาแล้วเนี่ย
กูอยากแพ้แม่งจัดเลยวะเอากูทีได้ปะ
โอ้ย เอสเอเปียกโซเยสว่ามาเดมาเดมาเด
กูอยากแพ้จัดเลยเอากูทีได้ปะ เอากูทีได้ไหมกูถาม
เดี๋ยวก็งอม มาเดมาเด โนเกอร์นะ บังเกอร์ตั้งบังเกอร์คือคือกระจอกเลยนะกลัวตายอะกูไม่กูไม่เอาบังเกอร์ออกเลยกูเอาบังเกอร์ออกเอาตู้เลย
อะไร ไม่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 มันมันไม่ปกติผมเล่นก็โนเกอร์อยู่แล้วนะทำไมพี่กลัวขนาดนั้นนะ
โนเกอร์เลย มาเด
ไปเลยไปเลยขอนั่งดีๆแบบ
แป๊บนึงแป๊บนึงนั่งดีๆแป๊บกัน
เฮ้ยเมมเมมอะไรอ่ะเมมอะไรอ่ะ หอมยังหอมยัง
อืม เอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หนีดิมึงหนีดิ
เดี๋ยว
โดนโดนกูเดีย โดนกูเดียโดนกูจู่โจมเดีย
เยี่ยโหดว่ะโหดว่ะ เยี่ยโหดว่ะ ยังไม่ไหววะเจ็บว่ะ มาเดี๋ยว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 หนีไอ้สัตว์
มาเดี๋ยวสัตว์
อุ้ย มาเดี๋ยว
หนีกูอย่างเดียวเลย
เจ็บต้องดันโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เป็นโดนกูน่วมดิโดนกูน่วมดิเด็กเป็ด
เหี้ยโหดว่ะ เหี้ยโดนกดไม่พักเลย มามากูหันสวนนะกูหันสวนนะกูหันสวนนะ
โอ้กระจอกเฮียเล่นอย่างนี้ไม่เล่นอะไรเฮียกระจอกเฮีย
ไอ้ที่ไม่เล่นนานไอ้เหี้ยใจเย็นดีมันเล่นนาน ไม่ไม่ให้กลัวจริงยังให้กลัวจริงยัง
กระจอก เอาเอามึงมาเอาเลยมึงเอาเลย
มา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 ให้กูไอสัตว์กวนให้แม่งแอค
เฮ้ยไม่ตายเฮียแล้วจะหนีไอ้เฮียโอ้กระจอกเฮีย ไอ้เย็ดมึงจะหนีอีกนานไหม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ยิงไม่โดนเนี่ย โดนเด็กมึงไอ้สัตว์ อุ้ย กูหลอกมึงไอ้ควาย อุ้ยเจ็บไหมน่ะ
ก็ชิวเลยชิวเลย
เฮ้ย
ศูนย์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 
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันเกือบตาย ศูนย์ไอสัตว์ศูนย์เฮ้ย อ่ะโดนกูหลอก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 เด
เย็นโลกเว้ยไอ้เหี้ย
โดนกูหลอกเดโดนกูหลอกเด
เอ็นโลกเว้ย
มาเลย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 
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าหลังข้างนอกไหมกูว่าข้างนอกไหม
อะไรก็ตรงนี้แหละอะไรก็ตรงนี้แหละทำไม
แม่งนายกลัวจัดเลยตอนเนี้ย
ตุนตุนไอสัตว์ตุนตุนอุ้ย ไม่เจ็บว่ะ ไอ้เหี้ยมือมันสั่นว่ะไอ้เหี้ยเจอกันที่วงการเกมมือมันสั่นว่ะ
โลกเลยมึงโลกเลย เฮ้ยไม่ตายเย็นแม่เฮ้ยไอ้เหี้ยเต็มหัวไม่ตาย
เฮ้ยฟังนะ ฟังนะกูดูแคนโซเยสกูดูแคนโซเยสกูดูแคนโซเยสไอ้สัตว์
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงฟังกูความไวเป็นของปีศาจความไวความไวเป็นของปีศาจจำไว้ อย่าร้องต่อไหม
เฮ้ยผมลาดหัวตั้งเดียวเลย
ต่อไหม ต่อไหม ต่อไหมกูถามต่อไหม
มาดิไอ้สัตว์มึงมาดิ
ร้องเฉยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงเมื่อกี้ยิง
ไอ้เหี้ยกูลาดหัว
ไม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้ยิงไม่โดนหัวกูร้องกูเฉยเลย
เฮ้ยมึงกินหัวทุกอันเลย
มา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 เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิมไม่มีคนลงบอสดูแบบ
ไอ้เหี้ย คิงเล่นเหรอ มันไม่ได้เล่นมันไม่ได้เล่น
อะไรเฮ้ย ร้อง ร้องเฉย
อะไรใครร้องคนดูคนดูร้องครับผมไม่ได้ร้อง เอาเซิร์ฟไหนเลือกดิเลือกดิ
ไอ้เหี้ย เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
เต็ม
เอาเต็มเต็มเออที่มันใครลงมาวะ โอ้ย
มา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 แล้วแล้วแล้ว
เจ็ดปืน อันอันนี้อันนี้เขาอัน
ไหนอะ
ประเด็นดูก่อนเซิร์ฟไหนจะเต็ม
ลงมาดิลงมาดิเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
มามาอะไรเซิร์ฟเดิมไม่มีคนลงไม่ใช่หรอ
ไม่มีเราดีไม่มี
เซิร์ฟไหนพี่ลงไปเซิร์ฟไหน
ไม่มีเซิร์ฟเดิม
คุณมึงลงไปเซิร์ฟไหน
เซิร์ฟสิบสามเซิร์ฟเดิมเนี่ย
สิบสามมันมีคนลง
หัว โอ้ยเฮียมึงเลือกอ่ะมึงเลือกดิอ่ะจะได้ลง
เออดูอยู่ปะนึง มาเซิร์ฟมาเซิร์ฟสิบเอ็ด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 
มาสิบเอ็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟังนะพี่ผมผมเล่นมาหลายวันแล้วนะพี่พี่จะมาร้องอะไรผมเนี่ย
กระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งผมรูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเล่นมาหลายวันแล้วมาร้องร้องก็เฉยเลย
ไม่ได้ร้องเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรูดหมดเลย
รูดบทอะไรรูดบทอะไรถ้ารูดบทอ่ะมันยี่สิบยี่สิบนัดในในกระสุนปืนอ่ะคือต้องโดนหัวอย่างเดียว
ฮามังเกอร์นะ
คือพี่ต้องนิ่งอ่ะมือพี่ไม่นิ่งอ่ะ
ไม่เกอร์นะไม่เกอร์นะไม่เกอร์นะ
ไม่เกลืออยู่แล้วแต่แค่อย่าแต่แต่อย่าให้รอเกลือเวลาแพ้อ่ะจริง หนึ่งศูนย์นะเว้ย
มาดิ
อะไรมาดิใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยพอเด็กเฮ้ย
หนีกูดิ
มาดิมาดิ ชนเลยเปล่าชนเลยเปล่า
มาดิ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 
มาดิมาดิมาดิไปขนาดขนาดไม่มีสัตว์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ร้อง
เฮ้ยเฮ้ยปั๊มยาไม่คิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมืดว่ะ
ร้อง
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย เหี้ยแม่ง แม่ง
ร้องเดี๋ยวมึงร้องเลย
อะไรจะบอกว่ายิงไม่ค่อยคมเลย คิ้วดำดำดำเด็ดดำเด็ดชี้ดำมาเด็มาเด็กูเดินกูดำมาเด็มาเด็ มาเด็ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มึง มึงอุ้ยอะไรฮะมึงอุ้ยอะไรเอส
เจ้ากระสุนไหม ร้องร้องไอ้สัตว์ร้องร้องซุนอุ้ยไม่แตก
กากชิบหายร้องเหมือนไอ้สายฟ้าเลยนะมึง
อุ้ย
ซุนซุนไอ้สัตว์โอ้กระสุนแม่งไวจังวะ ซุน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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย เมื่อกี้
อุ้ย ซุนซุน
อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้หัวเม้นมัน
อะไรเรียกกูไม่ถึงครึ่งเลย
อ๋อ มึงมึงก็ใครเนี่ย
ตัวทองพี่ ซุนซุนอุ้ย
มิดทุกนัดหัว
อุ้ย ซุนซุนไอ้สัตว์ซุนมาอุ้ยกระสุนแม่งไวจังวะ
มาดิมาวัดดิมาวัดดิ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  เฮ้ย
ไปเลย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 
สุดท้ายที่เดิมไอ้เหี้ยหลังอู่ไอ้เหี้ยหลังแอบ
อะไรเฮียจะรีบตายไปไหนอ่ะหนึ่งศูนย์
งั้นซื้อของแบบกระสุนหมด
โอ้อะไรอ่ะโอ้
กระสุนหมดกระสุนหมด
อะไรไม่ซื้อตุนไปเยอะอ่ะ
กระสุนหมดครับเป็นไร ซื้อแบบ
โอ้ให้รอเกอร์อีกแล้ว
แป๊บนึงครับกระสุนหมดที่คุณผมไม่บ่นไม่บ่นเลยนะ
จะหนึ่งศูนย์นะครับ ทำไมเหรอหนึ่งศูนย์นะครับเซ็ตหมื่นของนายอ่ะ
ไม่ได้วอลลี่ไม่ได้วอลลี่
ไม่ได้บอดี้แต่นายก็เสียหน้านะ
ไม่เสียนะ
โหนาย ไหนนายบอกโหดเก่งไม่ใช่เหรอนายทำไมนายปากดีตั้งแต่แรกนานๆนายโดนนายเงียบอ่ะ
นายก็เงียบเหมือนกันนะอะไรมึงนายกับใครนี่
นาย โทษโทษพี่ ไม่ ตอนแรกพี่ตอนแรกพี่ปากดีผมไม่ใช่เหรอ นายพี่ชาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมรุ่นหมดแม็กเลยนะ
อ้าวแล้วตายไหมอ่ะ ตายตายไหมครับ
มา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 
ผมไม่ไม่ไม่ผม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 ตายไหมครับ
มามาสักทีเถอะ
ไม่ผมตายไหม
ไม่ตายกูยังแล้วกูตายยัง
อ่าโอเค มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ทุนทุนไอสัตว์ทุนอุ้ยกระสุนแม่งไว มาเด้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 ซุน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 
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ซุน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 ไอสัตว์ซุนอุ้ยกระสุนแม่งไวจังวะ ว้าหนีอีกแล้วเว้ยเฮ้ย ซุนไอสัตว์ซุนซุน ซุน อีกระสุนแม่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เจ็บโอ้เจ็บจังเลย
โอ้หนีดิทำไงพี่ต้องจับดันมาดิดันมาดิ
มาดิหนีทำเหี้ยอะไรมาดิ หนีเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลบดิเฮ้ย อะไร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  มาดิ
หึ มืดดิมึง
หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ตายเว้ย โอ้ยเหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
แม่งตึงว่ะเฮ้ยแต่สกอร์หนึ่งศูนย์ มาดิ
ตึงที่อะไรเล่นกับมึงกูไม่ตึงเลยกูดันอย่างเดียวเลยเลย
น้องดัน มาดิมาดิ
เฮ้ย มืดนะน่ะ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 
มืดแต่ไม่ตายมืดแต่ไม่ตายตายได้แต่กูไม่ตายตายได้แต่กูไม่ตาย
มืดนะน่ะ เพื่อนในมืดโอเวอร์น่ะเฮ้ย เฮ้ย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 เฮียดีดีดีไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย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 
เจ็บ เจ็บเจ็บมาดิดีน้ำเหี้ยอะไรดิน้ำเหี้ยอะไรมาดิมาดิ ซุนซุนไอสัตว์ซุนซุนซุน
เฮ้ย
ซุนดิซุนดิโอ้โหไม่ได้ถ้าพี่หนีอย่างเงี้ยผมผมไม่เล่นแล้วนะพี่
เหมือนกันเหมือนกันเลย
อะไรวะ ไอ้เหี้ยหนีอีกอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย มาดิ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 โอ้ เหี้ย
เพื่อนมืดโอเวอร์เหรอ
มาดิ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 อุ้ยกระสุนแม่งก็ไปอย่างวะ เจ็บเจ็บ
เพื่อนมืดโอเวอร์ป่ะไอสัตว์ฮะของเพื่อนมืดโอเวอร์เหรอ มัวกู
โอ้
มัว
ย
เอากูยากหน่อยกูว่าเก่งกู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 อะเก่าไอสัตว์กูตัวแข่งเก่าไอสัตว์จะไม่ให้มันจะมาเล่นกับปลายแถวอะมาเถอะ
อะไรอะไร ที่ไม่ตายวะ อะไรอะไรไอสัตว์อะไรอะไรไอสัตว์อะไรอะไรกระสุนแม่งไวว่ะเชี่ย
มาดิแล้วมันเฮียอะไรไอสัตว์ แล้วมันเฮียอะไรไอสัตว์
ไม่ขอวัดชนเลยได้ป่ะไม่ต้องก้มไม่ต้องหลบอะไรได้ป่ะ
มาดิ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 
สุดแม่งไวอ่ะมาเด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 มืดมืดไอสัตว์มืดมืดอย่าอย่าหนีดิอย่าหนีดิชนดิชนเลยหันชนเลยหันชนดิหันชนดิ ปวดสุดท้ายก็หนีไอ้เหี้ย
อะไรมึงเป็นอะไรที่มึงหนีอ่ะ มาเด เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่แตกอะไอ้เหี้ย
อะไรกูกูมันใช้มีดครับแต่มันไม่ตายดิ
เฮ้ยดูดิดินดินแรกอะ
อะไรยืนแรกอะไร
มาแลกกันเลย
มาดิมาดิ มาดิอุ้ยอุ้ย
มันปั๊มไม่คิดไม่ได้คิดอ๋อหนีดิ
มาดิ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 เฮ้ยไอ้ที่ไม่ตาย มาดิมาดิมาดิ
กูแตกไอ้เย็ดแม่โอ้โหไอ้เหี้ย
ฟังนะกูบอกไปแล้วว่าถ้ายี่สิบเมตรโดนหัวคือมึงตายร้อยแต่ที่มึงไม่ตายเพราะว่าอะไร
ผมไม่ได้ตั้งมาโคเว้ยไอ้เหี้ย
ร้องร้องร้องเดี๋ยวเว้ยร้องเดี๋ยวเว้ยมาโคมันก็ไม่เกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวบอกอะไรผมไม่ต้องมาโคไม่ใช่เหรอครับพี่ผมไม่ต้องมาโคไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่
เฮ้ยเมื่อกี้หัวเม็ดนะ
เฮ้ยเราตายไหมตายไหมครับ ตายตายตายไหมครับตายไหม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมหัวทุกเม็ดน่ะ
ตายตายไหมครับ ฮัลโหลครับผมตายไหมนี่
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มาโคไอ้เหี้ย
เอ้ยร้องร้องไป ต่อศูนย์ต่อไหมเอาต่อปะต่อต่อไหมครับ
เนาไอ้เหี้ยไม่อยากเบื่อคนเล่นมาโคไอ้เหี้ย
อ้าวร้อง
กาก
เฮ้ยร้องเฉย เฮ้ย
ตัวมึงสภาพไอ้เหี้ยมันเก่งถ้าไม่ไม่มา
อ้าว ไม่แล้วกูชนะไหมล่ะแล้วกูชนะไหมล่ะ
มามามาขอ
ไม่ต่อต่อไหมเอาต่อไหม
เอาตามมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเซิร์ฟไหนมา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 
มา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 
มาลุยรีบมาเอาเอาเอาห้าร้อยเลยไหมมามาตอนหน้าเอาไหมโอนโอนสดเลยไหม
ห้าร้อยเหรอขอพันหนึ่งได้ปะ ขอพันหนึ่งได้ไหม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพันหนึ่งมามึงโอนจริงนะโอนจริงนะ
ขอพันหนึ่งนะ อ่าได้จริงขอตัวละห้าขอตัว
อ้าวคนดูเป็นพยานนะ
ตัวพันนะครับขอขอตัวพันนะครับ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนครับพูดเลยครับ
พันหนึ่งพันหนึ่งครับขอเก็บของขอเก็บของไก่แป๊บหนึ่ง
ไอ้เย็ดแม่ แบนแม่งดีแก้นั้นต้องแก้ครับมันโปร มันไม่โปรไม่คิงไม่อยู่คิงไม่อยู่ครับ
เฮ้ย <laughs> ร้องโฟไอ้ที่ก็บอกอยู่ว่าผมเล่นอยู่เนี่ย
คิงไม่อยู่ในทีเอสเลย ไม่อยู่ฮัลโหลเพื่อนเนี่ย ไม่ตอบ
มามามาเซิร์ฟไหนมามามา
ไปไหนของแม่มันไม่รู้ไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ยมาดิเซิร์ฟไหนมาดิมาดิเตรียมลงดิเดี๋ยวคนมันยา
อะไร อันนี้เซิร์ฟสิบสี่สิบสี่ ถ้าเขาดูช่วยผมจำเลยนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมรูดหัวแบบผมวัดคมอ่ะไอ้เหี้ย แม่งไม่ตาย
ฟังนะครับ ฟังนะครับพี่ตะสุดหล่อผมบอกไปแล้วว่าถ้าถ้าถ้าหัวยี่สิบไปได้คือมันตาย แต่ที่กูไม่ตายเพราะว่ามึงยิงไม่โดนเข้าใจปะแล้วก็เลิกร้อง
มึงพ่อมึงไงมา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 มึงไม่ต้องแบบอันนี้เลยมา
ไม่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 พันหนึ่งนะพันพันหนึ่งนะ
มามาตรงนี้เลยมาเออเออมาดิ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 
โอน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 สดนะ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีเฟกนะโอนสดนะ
โอ้ยไอ้เฮียเปียกโกงมีเดฟเว้ยมีเดฟเว้ยไอ้เฮียแม่งเล่นตัวเดฟไอ้เฮีย
อะไรตัวเดฟอะไร
เยสอีสัตว์เนี่ยมันเขียนว่าเดฟอ่ะ ดี อี วี เนี่ย
อะไร ตัวเดฟ
เนี่ย
ไม่แล้วกูแค่ตั้งชื่อเนี่ยนะ
ไม่ใช่รังครับอยู่ข้างหลังควยกูว่าแล้วไม่ตายไอ้เหี้ยมันไปเป็นแอดมินเออ
อ๋อบักบักไอ้เหี้ยบัก จับบัก หวยเอ้ย
โอ้ยเย็นกะลี่กลัวไอ้เหี้ยเอาตัวแอดมินมาเล่นไอ้เหี้ย
อะไรมันบักพี่เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้มันบักมันบักไอ้เหี้ยเขาบอกอยู่เซิร์ฟมันบัก
เพื่อนตัวเพื่อนกัน มันไม่พักหรอกครับ
ไม่บักอะไรเขาก็บอกอยู่เขาเปิดมาให้ลองมันมีบักมันมีอะไรก็
เย็ดแม่ เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยแม่งโกงเอาเซนมาคืนเลย
ส่งให้เขาแก้ อะไร
เอาเซนมาคืนเลยไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยโกงไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่แล้วคือก่อนหน้า
ไม่เอามาคืนเลยครับแม่งกูให้คนดูด่านะกูให้คนดูด่านะ
ไม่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 แล้วคือคือก่อนหน้าไม่แล้วคือก่อนหน้ากูกูเล่นตัวอะไรกูเล่นตัวปกติป่ะกูบอกแล้วมันบักไอ้มึงร้องอะไร
ร้องดิเอามาคืนดิ
ไม่คืน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยผมว่าแล้วผมรูดไม่ตายเว้ย อุ้ยผมรูดโหดเลยเมื่อกี้ใครเห็นช็อตเมื่อกี้ผมมีแต่คนร้องวะวะวะ
มาเดมาเดมาเด
คุยเอาตัวแอดมินมาเล่นไอ้เหี้ย
อะไร ทวนมีมาเล่นอะไรก็ก็ลองออกมาก็ลองลองลองออกมายิงดูลองออกมายิงดู
มันเขียนว่าเดฟเนี่ย
ไม่ลองออกมายิงดูก่อนลองออกมายิงดูก่อน
อ่าได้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 มาได้มามามาขอยิงนะ
มามาเดี๋ยวมาลองลองออกมายิงเดี๋ยวลองออกมายิงเดี๋ยว
มาเอามาเนี่ยเนี่ยเอามาดิเอามาดิ เอามาแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ขอยิงนะ
อ่ะดูนะดูนะไอสัตว์มึงดูนะมึงดูนะอ่ะยิงยิงยิง
อ่า เฮ้ยเฮ้ยน่ะหวยเย็นกะลี่หวย หวยมันมีตัวแอดมินเว้ยเฮีย
โง่โง่จังวะทำไมโง่จังวะ ทำไมโง่จังวะ
หวยเอาตัวแอดมินมาเล่นไอ้เฮียขี้เกียจเล่นเลยเฮียมันไปเอารหัสใครมาเล่นอ่ะ
ทำไมโง่ดักดานอะไรเงี้ยพี่ชาย
เฮ้ยเอาตัวใครมาเล่นอ่ะลงหาเพื่อนก่อน
พี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชายขอพันหนึ่งได้ไหม
เพื่อนไม่ออนเฟซเพื่อนไม่ออนเฟซสามสิบ
พี่ชายขอพันหนึ่งได้ไหม
ไปตีนไปเปียกไป
ขอพันหนึ่งพี่
ไปเอาตัวใครมาเล่นอ่ะ
ตัวใคร
เมื่อตัวใครมาเล่นอ่ะใครให้มึงเล่นอ่ะ
เอาไม่บอกก็ไม่บอก บอกไปก็ลื้อดิ ก็บอกแล้วมันบักพี่มันบัก มันบักพี่ตา
เฮ้ยที่เนี่ยที่เนี่ยตัวเดฟมา
ขอโทษพี่มันบักพี่ขอโทษ
เหรอเพื่อน
ครับ
อะไร
อยู่ไหนอ่ะไอ้เฮียเปียกมันเอาตัวเดฟมาเล่นได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อยู่นะของมันมีส่งในกลุ่มไงมันมีส่งในกลุ่มไอตัวสตรีมเมอร์อะเผื่อใครอยากไปทำคอนเทนต์ไง
อะไรนะ
มันมีส่งในกลุ่มสตรีมเมอร์เผื่อคนไปทำคอนเทนต์กัน
โอ้ยเอสอีกาลีอ๋อนี่ไงสตรีมเมอร์อินเฟส
ในกลุ่มในกลุ่มอ่ะ มันมีมัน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 มีคน เอาไว้คนแบบให้คนทำคลิปอะทำไมอะ
มันเอามามันเอามายิงกับกูไอ้เหี้ยเสียหน้าดิไอ้เหี้ย ตัวนึงนะ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวกูบอกให้เขาปิดให้แป๊บนึง
มันน่าคอมดิไอ้เหี้ยอย่างโกงเลยไอ้เหี้ยเอาปืนอะไรมายิงหมดเลย
ได้ได้เดี๋ยวไปหน้าคอม
โอ้ยไอ้เหี้ย เสียไปสามเสียเสียหน้าด้วยไอ้เหี้ย ควยไอ้เหี้ยเสียหน้าไอ้เหี้ยเปียกโอ้เอามาคืนก่อนน้องมาพี่ไม่โกรธ
แล้วมามามาเซิร์ฟไหนมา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  มามา
พีพีพีหนึ่งเนี่ยพีพีหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เซิร์ฟไหนอะ
หนึ่งหนึ่ง เซฟหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งเซฟหนึ่งเนี่ย เอาคืนเลย
มามามาเอาผมเอาตัวปกติเล่นก็ได้มาอันนี้คือตัวปกตินะ
อะไร เอามาคืนก่อนเลยแม่งกูไม่เล่นนะ
คืออะไรก็ยิงกูมายิงผมดิมา
โอ้ยเฮียไม่เอา
กี่เซต
สองเซต ว่าแล้ว โนนี่ไงละมันได้
ไหนพี่เข้ามายัง
ในกลุ่ม
แล้วพี่ลองพี่มาลองยิงผมดิมามาลองยิงผมเลย
มีพวกไอ้หมึกอยู่ในกลุ่มด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวเดฟอันนี้ไม่ใช่ตัวเดฟอันนี้มีแคนมีอะไรดูได้ดูได้ดูดู
นะ
ดู เห็นไหม
โอ้มึงถอดจนเดฟออกไอ้เหี้ย
อันนี้ตัวปกติเฮ้ยบอกให้มาลองยิงมาลองยิงดูมาลองยิงดูมาลองยิงดูเลย
โอ้ยเหี้ย ได้ได้ได้
คนละรหัสกันพี่มันคนละรหัสมาลองยิงดูมาลองยิงดูมา
ไปขอบ้างดิอยากไปทำคอนเทนต์ว่ะ
เอาเทนเลย
มาอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
มาดิ ไม้ก็ลองมายิงเลยมันปกติแล้วนะมันคนละรหัสมันคนละรหัส
อ่าไหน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  ไม่ตาย
มึงเอาปืนกลับมายิงจะตายจะตายเอ้ยอย่าพอเฮ้ย
เนี่ยมันไม่ตายกูอยากรู้ว่าตายไหมโอ้
มันตายก็บอกเป็นคนละรหัสแล้ว
โอ้ยเฮีย
เอามาเอาเอาเอาให้ตายมาเอาให้ตายมามามาดิ
กลัวอะไรขนาดนั้นวะอ่าดูอ่าดูดูดูให้คนดูดูเฉยมา
มามาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะมาดูเอาคนดูดูนะอ่ะ อ่ะตายไหม
โง่ไอ้ควาย
อ้าว ก็ให้ลองว่าตายไหมล่ะ
ยินโง่
เออไอ้เหี้ยมานั่งร้องเฉยเลยเว้ย
ไม่มาเขียนว่าเดฟเว้ยเมื่อกี้ใครก็ร้องเว้ย
ร้องเดฟไอ้เหี้ย
ควายใช้ตัวเดฟมาเล่นไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แชร์จอไหมล่ะแชร์จอดูรหัสไหมล่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
มาเด้มาเด้มาเด้ครับล่ะ
ไอ้เหี้ย
วันแล้วก็เซิร์ฟก็มีคนลงอะเซิร์ฟไหนมาเซิร์ฟไหนลองออกมาเลยดิออกมาเลย
กลัวดิมึงดิ้งดิ
ดิออกมาเลย โอ้ยเหี้ยมันคนเต็มแล้ว
กลัวไอ้เปียกโดนผมยังไงก็เล่นยังไงก็โดนเล่นยังไงก็โดนโดนโดนผมแน่นอน
ไม่กลัวไม่กลัวเซิร์ฟไหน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 
ผมสาบานเลย
สิบสี่มาเซิร์ฟสิบสี่มาเซิร์ฟสิบสี่มามามา
มามามา
สิบสี่สิบสี่สิบสี่ ไอ้เหี้ยร้องก็ไม่เหี้ย
ลิงก์มุลิงก์โหลดไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยใครมีลิงก์โหลดมึงมาดิกูปักหมุดดิทำไม่เป็นอ่ะ เซิร์ฟหน่อยนะ
สิบสี่
มันเต็ม
โอ้ยเหี้ยมึงลงช้าเว้ย
อ่ะเซิร์ฟอื่น โอ้สองสองแม่งคนมันเยอะจังวะเดี๋ยวกูลงไปป่านให้ไหม
สองสองมาละเอาป่ะสองสองป่ะหรือไอ้หนึ่งหนึ่งอยากขอหนึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมได้ป่ะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดมาเนี่ยหนึ่งสิบเอ็ด
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่มันมีคนลงแล้วผมเพิ่ง
ไม่มีไม่มีกูออกมาเนี่ย
ผมเพิ่งดิดออกมา
โอ้ยเฮียมา หาหาอื่นเลย